ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัตินักฟุตบอล ลูกา โมดริชนะครับ ลูกา โมดริช เกิดวันที่ 9 เดือน 9 ปี 1985 อายุ 26 ปี ส่วนสูง 171 เซนติเมตร น้ำหนัก 67 สโมสรเรอัลมาดริด ตำแหน่งกองกลางตัวรุก ลูกา โมดริชเกิดที่ซาดา ยูโกสลาเวีย ระหว่างสงคราม ปลดปล่อยตัวเองของโครเอเชีย โมดริชและครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านโมดริซีใกล้กับโอโบลวัตแต่พวกเขาต้องถูกบังคับให้อพยพไปจากบริเวณดังกล่าว เมื่อตอนที่โมดริชอายุ 6 ขวบ โดยพ่อของเขาสติเปเคยเป็นทหารโครเอเชียและเขาเสียปู่ของตัวเองจากการสู้รบขณะที่ครอบครัวของเขากำลัง หลีกภัยในโรงแรมแห่งหนึ่งที่ซาดาพ่อของโมดริชกลับไปรับ ราชการทหารอีกครั้ง โดยเขาใช้เงินที่มีอยู่น้อยนิดในครอบครัว ผลักดันลูกชายของตัวเองเข้าโรงเรียนฟุตบอลในท้องถิ่น หลังจากได้โชว์พรสวรรค์ด้านฝีเท้าให้หลายคนได้เห็น โมดริชได้เซ็นสัญญากับดินาโมซาเกร็บตอนอายุ 17 ปี ในปี 2002 ก่อนจะได้สัญญาถาวรในอีก 3 ปีถัดมา ตอนอายุครบ 20 ปีอย่างไรก็ตามซีซั่นแรกของเจ้าตัวไม่น่าประทับใจนัก เมื่อกองกลางร่างเล็ก ไม่อาจเบิกสกอร์แรกให้กับตัวเองได้ ทว่าโมดริชเริ่มแข็งแกร่งขึ้นในปีถัดมา ก่อนจะตะบันไป ถึง 7 ตุงจากการลงสนาม 31 นัด และเจ้าตัวสามารถค้นพบตัวเองในตำแหน่งกองกลางตัวรุกในระบบ 4-2-3-1 อีกด้วย พร้อมกับช่วยต้นสังกัดคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลดังกล่าว ซีซั่น 2006-07 โมดริชยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ก็จะพาดีนาโมป้องกันแชมป์ลีกไว้ได้อีกทั้ง ยังได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของลีกประจำปีนั้นด้วย อย่างไรก็ตามช่วงต้นซีซั่นดาวเตะร่างจิ๋วเจองานยากลำบากพอสมควรเพราะอยู่ในช่วงปรับตัวอีกทั้ง เกมในอังกฤษเล่นกันหนัก ด้วยสรีระอันผอมบางส่งผลให้เจ้าตัวต้องล้มลุกคลุกคลานมากกว่าพาบอลไปข้างหน้า กปลกับ ทามะดิดถูกจับให้มาเล่นตำแหน่งซึ่งไม่คุ้นเคยอย่างมิดฟิลด์ตัวเชื่อมเกมต้องลงมาช่วยเกมรับในระบบ 4-4-2 ทั้งที่ตำแหน่งเขาต้องเป็นหน้าต่ำเท่านั้น ซ้ำร้ายกองกลางจอมเทคนิคยังเจอการบาดเจ็บเล่นงานจนเข้าๆออกๆในทีม อนาคตของโมดริชทำท่า จะมืดมนแต่หลังจากรามอสถูกปลดออกไปพร้อมกับการเข้ามาของ แฮร์รี่ เรดแนปกุนซือใหม่ทำให้ลูก้าเปลี่ยนเป็นคนละคนหลังจากถูกจับไปเล่นตำแหน่งถนัดคือหน้าต่ำอยู่หลังกองหน้าอย่างโรมัน พาฟิลเชนโก สลับกับดาเรนเบนท์ซึ่งในช่วงฤดูกาลหลังนั้นเองโมดริชกลับมาเป็นคนเดิมเหมือนกับที่เคยเล่นให้ดินาโมซาเกร็บ และทีมชาติโครเอเชียอีกครั้งก่อนจะพาทีมจบอันดับ 8 ในลีก ฤดูกาล 2012-13 12 สิงหาคมหลังจากตกเป็นว่าทีมยักษ์ใหญ่ต่างแย่งชิงดาวเตะรายนี้ไปร่วมทีมในที่สุดก็ได้ข้อตกลงว่าเป็นเรอัลมาดริดมหาอำนาจจากสเปนคว้าตัวไปร่วมทัพ ได้จนได้ด้วยสัญญาระยะยาว 5 ปีเต็มและราคาอยู่ที่ 30 ล้านปอนด์ประมาณ 1,314 ล้านบาท หลังจากนั้น 2 วัน ไปลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมสำคัญที่พบกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างบาร์เซโลนาสเปนิชซูเปอร์คัพและต้นสังกัดของเขาก็สามารถเอาชนะไปได้จึงกลายเป็นโทรฟี่แรกที่เจ้าตัวคว้าได้หลังจากเซ็นสัญญาได้เพียง 36 ชั่วโมงเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นโมดริชที่อยู่ภายใต้การบังคุม บางเยนของโจเซ่ มูรินโญ่ยังต้องจำเป็นต้องปรับตัวอีกเยอะจนช่วงแรกตกเป็นสำรองซะส่วนใหญ่ 3 พฤศจิกายนพังประตูแรกในสีเสื้อราชันชุดขาวได้สำเร็จในการถล่มเอาชนะเรอัลซาราโกซาขาดลอย 4-0 แต่ด้วยผลพวงจากการลงสนามที่ไม่ต่อเนื่องทำให้มิดฟิลด์ โครแอตรายนี้ยังโชว์ฟอร์มไม่สะเดาเหมือนตอนที่อยู่คลับไก่จึงส่งผลให้ตัวเขา ทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นักในฤดูกาลแรกกับเรอัลมาดริด ฤดูกาล 2013-14 หลังจากทางสโมสรตัดสินใจตะเพิดโจเซ่ มูรินโญ่พ้นเก้าอี้พร้อมกับการเข้ามาของคาร์โล อันเชลอตติทำให้โมดริชได้เฉิดฉายอีกครั้ง เนื่องจากเขากลายเป็นกำลังหลักของอันเชลอตติทันทีโดยลงประสานงานร่วมกับ แข้งตัวเก่าอีกคนอย่างชาบี้ อลอนโซในการขับเคลื่อนเกมตรงกลางและเขาก็ไม่ทำให้สาวกราชันชุดขาวผิดหวังเนื่องจากมีสถิติการผ่านบอลที่ดีที่สุดในศึกลาลิก้าสูงถึง 90% และเป็นส่วนสำคัญในการปัดกวาดบอลก่อนถึงแผงหลัง ซึ่งประตูที่สามารถทำได้เกิดขึ้นในรายการแชมเปี้ยนลีก ในรอบแบ่งกลุ่มในการพบกับโคเป โฮเฮเกนยอดทีมจากเดนมาร์กหลังจากนั้นก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเรื่อยมา เผลอแป๊บเดียวเจ้าตัวก็ลงเล่นครบ100 นัดเป็นที่เรียบร้อย ในเกมพบศึกหนักอย่างบาเยิร์นมิวนิกโค้ชทีมจากเมืองเบียร์ในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศก่อนที่โชว์ฟอร์มเด่นด้วยการจัดไป1แอสซิสต์ในเกมเลข 2ที่เอาชนะเสือใต้ขาดลอย 4-0 พร้อมกับพาเรอัลมาดริดทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในถ้วยบิ๊กเอียร์เป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปีด้วยผลงานนั้นโดดเด่นเจ้าตัวมีชื่ออยู่ในทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของยูฟ่าเสียด้วยจนกระทั่งในวันที่ 24 พฤษภาคม เกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ที่ต้องพบกับคู่รักคู่แค้นอย่างแอตมาดริดก็ยังไม่วายบรรจุอีก1แอสซิสต์ช่วยให้ทีมตามไล่เจ้าในนาทีที่ 93 ก่อนต้อง ต่อเวลาพิเศษอีก 30 นาทีและเป็นราชันชุดขาวที่เด็ดกว่า และราชันชุดขาวที่เด็ดขาดกว่าเอาชนะไปได้ 4-1 พร้อมถลิงแชมป์ยุโรปอย่างสะใจและแน่นอน โมดริชได้เป็น11ผู้เล่นยอดเยี่ยมของสมาคมยูฟ่าในซีซั่นนี้ ก็ขอจบคลิปประวัตินักฟุตบอลลูกา โมดริชไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณ